มาได้เลย ตามมาได้เลยครับ มาด้วยกันฮะ จะได้รู้ตรงขึ้นสะพานครับ สงสัยยางจะแบนจัดคันนี้
แดงขวาแดงเยอะเลย เออแดงทั้งคู่แหละ
มาเลย ค่อยๆมาฮะ รถผมจะไม่ค่อยไปเลย นั่นแหละมาได้เลย ค่อยๆมาครับ ค่อยๆมา เลี้ยวเลี้ยวทางนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองระบบว่ามันดียังไง ขึ้นมาได้เลยฮะ อันนี้ชันไหมฮะ พอฮะ ปล่อยเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย
เบรกเลยก็
แล้วขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย กำลังดีไหมฮะ ปล่อยครับ ปล่อย ปล่อยเลย ปล่อยเลย โอเคไหมฮะ อันนี้คือ safety ของผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ขึ้นมาครับ นี่สะพานชันนะฮะเนี่ยอันเนี้ย ลงก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวดูจังหวะตอนลงฮะ ปล่อยไหลลงมาเลย ปล่อยครับ ปล่อย นี่คือ safety มาครับ มา โอเคไหมฮะ แล้วความเร็วที่ล็อกไว้เนี่ย ตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่4ใช่ไหมครับ เรากดคาไว้4มันก็คาไว้4แต่ถ้าเราคาไว้2เราเร่งไว้2มันก็ลงมา2หรือเราคาไว้6มันก็ลงมาเร็ว6เลย ถ้าเรากดคันเร่ง
แต่มันเหมือนเวลาลงเนี่ยมันเหมือนมัน
มันจะหน่วงให้ครับหน่วงให้ตามไอ้นี้ครับ
มันหน่วงให้ใช่ไหม
เพราะว่าเวลาลงปกติรถมันจะเร็วขึ้นถูกไหมครับแต่มันจะชะลอไว้ให้ตามความเร็วที่เราล็อกไว้
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองกลับรถดูฮะ
เพราะว่ารู้สึกมันหน่วง
ใช่ มันหน่วงเพื่อให้ได้ความเร็วที่เขาตั้งเอาไว้ ที่เราตั้งเอาไว้ ลองมาดูฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองขับวน
เอาก็ขับไปดู
ลองขับขากลับครับแผ่นเอาตามที่ซ่อถนัด ฝั่งนี้จับแผ่นฝั่งนี้จับแผ่นนะโอเคยาวขาลงยาวขาลงค่อยๆไปเดี๋ยวขวาเลยขวาสุดเลยขวาสุดไม่ต้องขาลงฮะ นี่ เราใช้แฮนด์เลี้ยวเอาไม่ต้องขาลงไม่ต้องขาลง มันไม่ใช่มอไซค์ฮะยังไงก็ไม่คว่ำ โอเคไหมฮะ ค่อยๆค่อยๆไปยาวขาลงยาวขาลงไม่คว่ำครับลองค่อยๆขึ้นนะไป ยาวขาลงนะ เอาขานั่งดีๆเลยโอเคมายังไงก็ไม่คว่ำครับชันนะถ้าคนขับเองจะรู้สึกว่าชัน ต้องลองปล่อยครับปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่ไหลยังไงก็ไม่ไหลครับนี่คือ safety ของผู้สูงอายุ ขึ้นมาได้เลย
ถ้าเราตั้งความเร็วไว้ที่6มันก็จะขึ้นเร็ว
ใช่ครับก็จะขึ้น6 ครับ
เร็วเร็ว6เมื่อกี้นี่เร็วลองปรับ6 เออไปช้าๆไปเลย
อันนี้ก็จะล็อกไว้ตามความเร็วที่จะตั้งไว้
สี่อะกำลังดีวิ่งขนาดเนี้ย
ลองค่อยๆลงมานะฮะแล้วเดี๋ยวลองปล่อยดูครับว่าความรู้สึกเป็นยังไง ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยคันเร่งหยุดไว้ให้แล้วเราก็ไปต่อ นะครับค่อยๆลงมา โอเคไหมฮะ
ก็หน่วงเครื่องให้
ใช่ครับใช่อันนี้คือ safety ครับซึ่งรถจีนจะทำไม่ได้ครับ สักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง โอเคยาวเท้าลงยาวเท้าลง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงมาไม่เป็นไรครับ ปล่อยปล่อยโอเค มาเลย ค่อยๆก่อนครับเบ้าเบ้าเบ้า ตรงมาก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงมาทางนี้ชิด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 ทางนี้ยาวเท้าลงยาวเท้าลงต้อยาวเท้าลง มาครับตรงมานิดนึงโอเคได้อยู่ มาครับ เดี๋ยวรอผมหน่อย ผมขอกลับด้วย ติดไหม ซอไปเลย
ชินมอเตอร์ไซค์
สวัสดีครับผมไทเกอร์ ATV UTV BKK Thailand ครับผม